สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เราชนะเงินเยียวยา 7,000 บาท เข้าเป๋าตังวันไหน เช็คได้ที่นี่ โครงการเราชนะเงินเยียวยา 7,000 บาท เข้าเป๋าตังวันไหน ครั้งละเท่าไหร่จำนวนกี่ครั้ง ใช้จ่ายได้ถึงวันไหน เช็คได้ที่นี่ เป็นที่แน่นอนแล้วว่า โครงการเราชนะเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพจำนวนไม่เกิน 3,500 บาทต่อคน ต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือน หรือเงินเยียวยา 7,000 บาท กระทรวงการคลังโอนวงเงินเข้าบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และโอนวงเงินเข้าแอปเป๋าตังสำหรับกลุ่มผู้มีเป๋าตังและกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนผ่าน www.laochana.com สำหรับเงินเยียวยา 7,000 บาท โครงการเราชนะ ไม่ได้เป็นการโอนวงเงินในครั้งเดียวทั้งหมด แต่จะเป็นการทยอยโอนเป็นงวดๆดังนี้ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้ได้รับวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรโดยอัตโนมัติมีไทม์ไลน์ดังนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2014 ได้รับวงเงินครั้งแรก 675 บาท หรือ 700 บาท และได้รับวงเงินอีกครั้ง 675 บาท หรือ 700 บาท ทุกวันศุกร์ในวันที่ 12 19 26 กุมภาพันธ์ และ 15 12 19 26 มีนาคม 2014 กลุ่มผู้มีเป๋าตังที่ได้รับความยินยอมไว้ให้นำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดเผย เพื่อดำเนินมาตรการอื่นๆของรัฐได้ กลุ่มนี้ไม่ต้องดำเนินการอะไร หากผ่านเกณฑ์การคัดกรอง จะมีข้อความแจ้งเตือนผ่านเป๋าตังให้กดยืนยันสิทธิ์ มีไทม์ไลน์ดังนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2014 ตรวจสอบสถานการณ์ได้รับสิทธิ์ผ่าน www.chana.com 18 กุมภาพันธ์ 2014 เริ่มกดยืนยันสิทธิ์ผ่านเป๋าตังและได้รับวงเงินครั้งแรกจำนวน 2,000 บาท ได้รับวงเงินอีกครั้งครั้งละ 1,000 บาท ทุกวันพฤหัสบดี ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ และ 4 11 18 และ 25 มีนาคม 2014 สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เป็นผู้มีเป๋าตังที่ได้ให้ความยินยอมไว้ให้นำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดเผย เพื่อดำเนินมาตรการอื่นของรัฐได้ กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียน โดยจะเปิดรับลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน www.laochana.com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2014 เวลา 06.00 น.
ถึง 23.00 น.มีไทม์ไลน์ดังนี้ 29 มกราคม 2014 เปิดรับลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com 8 กุมภาพันธ์ 2014 ตรวจสอบสถานการณ์ได้รับสิทธิ์ผ่าน www.raochana.com 12 กุมภาพันธ์ 2014 ปิดรับลงทะเบียน 18 กุมภาพันธ์ 2014 ได้รับวงเงินครั้งแรกจำนวน 2,000 บาท ได้รับวงเงินอีกครั้งครั้งละ 1,000 บาท ทุกวันพฤหัสในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ และ 4 11 18 และ 25 มกราคมโทษนะครับผม 25 มีนาคม 2014 ทั้ง 3 กลุ่มวงเงินสามารถใช้จ่ายได้จนถึง 31 พฤษภาคม 2014 ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผม สวัสดีครับ